กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศร่วมกับกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนไทย เดินหน้าจัดเจรจาการค้าจัดคู่ธุรกิจสินค้าเฟอร์นิเจอร์ในงาน TIFF 2015 วันที่ 11-15 มีนาคมนี้ ตั้งเป้ายอดขายทะลุ 360 ล้านบาทค่ะ นางนันทวรรณ สกุลตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน TIFF 2015 ซึ่งเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ระดับนานาชาติของไทย ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 19 โดยรวบรวมผู้ประกอบการชั้นนำแบรนด์ดังมาร่วมงานกว่า 200 บริษัท 800 คูหา ที่เป็นเจ้าของโรงงานเอง โดยนำเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีที่สุด คอลเลกชันใหม่ล่าสุด และนวัตกรรมใหม่ๆ มาให้เลือกสรรอย่างครบครันทุกประเภททุกสไตล์ โดยจัดขึ้นในแนวคิด ASEAN Smart Living ที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของการผลิต และการค้าสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของอาเซียน นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีนิทรรศการเฟอร์นิเจอร์ และงานออกแบบที่มีความโดดเด่นด้านดีไซน์นำเสนอในรูปแบบที่ทันสมัย และตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เป็นงานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของผู้ซื้อที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ โดยเฉพาะเจ้าของโครงการโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร คอนโดมิเนียม สปา หรือผู้ที่ทำงาน project contract ที่มีความต้องการแบบสินค้าเฉพาะตัวไม่ควรพลาดค่ะ โดยงานนี้มีกลยุทธ์การขายที่ตอบสนองผู้ซื้อได้เป็นอย่างดีนั้น คือกลยุทธ์สุข Smart Order OK ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าที่สั่งน้อยชิ้น และสามารถปรับดีไซน์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า แบ่งการจัดงานออกเป็นวันเจรจาการค้า 11-13 มีนาคม เวลา 10 น.ถึง 18 น.และวันจำหน่ายปลีกวันที่ 14-15 มีนาคม เวลา 10 น.ถึง 21 น.โดยได้ตั้งเป้ามูลค่าการสั่งซื้อสินค้าในงานนี้ที่ 360 ล้านบาท ส่วนทางด้านผู้ประกอบการค้าเฟอร์นิเจอร์จากจังหวัดระยองที่เข้าร่วมภายในงาน กล่าวว่าต้องให้ทางศูนย์ได้สนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาทดลองตลาดบ้าง และให้ช่วยส่งเสริมให้การจัดงานให้มีผู้เข้าชมมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
สำหรับสินค้าเฟอร์นิเจอร์นะคะประเทศไทยเราเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นผู้ส่งออกเฟอร์นิเจอร์รายสำคัญเลยนะคะแล้วก็เรามีลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ มีการพัฒนาในหลายๆประเทศนะคะมีคู่แข่งมากขึ้นนะคะประเทศไทยเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะกลยุทธ์ในการทำตลาดนะคะเราจะไปเน้นในเรื่องของการทำดีไซน์นะคะแล้วก็ผลิตตาม สิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือสร้างความเป็นเอกลักษณ์หรือ สร้างความโดดเด่นนะคะในแต่ละรูปแบบให้กับเฟอร์นิเจอร์ของแต่ละท่านแต่ละคนเลยด้วยซ้ำนะคะบางครั้งเนี่ย แม้เพียงชิ้นเดียวเราก็ยังมีการดีไซน์ให้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการที่จะขายดีไซน์มากกว่าที่จะขายในเรื่องของเป็นจำนวนนะคะ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ประเทศไทยเราปรับใช้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมีคู่แข่งจากหลาย ๆ ประเทศจำนวนมาก ซึ่งประเทศเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของค่าแรงนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศที่เป็นคู่แข่งนะคะอย่างเช่น อินโดหรือเวียดนามต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าฟังแล้วอาจจะเอ๊ะทำไมเหมือนจะยากหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี ทุกปัญหามีโอกาสนะคะ ในโอกาสของผู้ในสิ่งที่เป็นโอกาสของผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ก็คือว่า จะต้องพัฒนาในเรื่องของดีไซน์นะคะ แล้วก็พยายามที่จะใช้ วัสดุที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสของการ กลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ย ก็จะมีกระแสที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องหาวัตถุดิบที่มันเป็นธรรมชาติให้มากนะคะ แล้วก็พัฒนาในเรื่องดีไซน์ใส่เข้าไปนะคะ สร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็สร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ ให้มีแบรนด์ เพื่อที่จะให้มีความแตกต่างจากคู่แข่ง แล้วก็จากแตกต่างจากประเทศอื่นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการส่งออกเนี่ย ในแต่ละประเทศจะมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเข้าสู่การส่งออกเนี่ยก็ควรจะศึกษานะคะกฎระเบียบ การศึกษากฎระเบียบทำได้ยังไง เรามีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะมีหน่วยงานที่จะมาคอยช่วยให้ข้อมูลกับท่านนะคะ เรามีหน่วยงานของเราเนี่ยทั้งในและต่างประเทศนะคะ ท่านติดขัดตรงไหนเนี่ยท่านสามารถที่จะติดต่อกับสำนักงานเพื่อที่จะหาข้อมูลนะคะก่อนที่ท่านจะ ทำตลาด หรือแม้กระทั่งท่านจะ เสาะหาวัตถุดิบเพื่อมาผลิตและเพิ่มมูลค่าและส่งออกไปนะคะตรงนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศซึ่งมีสำนักงานในประเทศอยู่ 5 แห่งใน 5 ภูมิภาค และมีสำนักงานในต่างประเทศเนี่ยเรามีสำนักงานที่จะสามารถที่จะ สืบหาข้อมูลต่างๆ แม้กระทั่งรายชื่อผู้นำเข้ารายชื่อผู้ส่งออกตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ นำมาให้ท่านใช้มาเป็น อาจจะใช้เป็นประเทศที่จะมาทำเป็นคู่ค้า หรือเป็นพันธมิตรกันที่จะทำการค้าร่วมกันได้นะคะ แล้วก็กฎระเบียบต่างๆเนี่ยหรือบางประเทศเนี่ยอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นวัตถุดิบอย่างเช่นเส้นหวายเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มมีน้อยลงใช่ไหมคะเราจะต้องนำเข้าจากที่อื่น แต่บางประเทศเนี่ยเขาก็พยายามที่จะพัฒนาเพื่อไม่ขายวัตถุดิบอยากจะขายเป็น สินค้าที่มีมูลค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางประเทศเขาก็จะมีกฎระเบียบของเขาคือห้ามส่งออกต้องส่งออกในลักษณะของการเป็นการเพิ่มมูลค่า นี้ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่เรามีดีไซน์เนี่ย วิธีการที่เราจะค้าขายได้เนี่ยคือเขาอาจจะไม่เอาเขาเป็นคู่แข่งนะคะเอามาเป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรเราก็จะจับมือกันนะคะไปใช้วัตถุดิบในประเทศเขาแล้วใช้ดีไซน์ของเรานะคะหรือถ้าค่าแรงของเขาถูกนะคะอาจจะร่วมกันเป็นการร่วมทุนเป็นการพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่กรมสนับสนุนอยู่ค่ะ
ครับจากการเข้าร่วมงานแสดง สินค้า TIFF ในครั้งนี้นะครับ ทางบริษัทก็ได้มีโอกาสที่จะโปรโมทสินค้าคอลเลกชันใหม่ๆ รวมถึงได้พบกับผู้ซื้อที่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชีย ซึ่งตอนนี้ในกระแสของอาเซียนเองเนี่ยก็กำลังมาแรง แล้วก็มี buyer จากในโซนประเทศภูมิภาคใกล้ๆกับเราเนี่ยได้เข้ามาทำการสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็รวมถึงลูกค้าเก่าเองที่เป็นลูกค้ากลุ่มตลาดยุโรปตลาดอเมริกาที่เรามีอยู่นะครับ ก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจที่เข้าเยี่ยมชมในงานนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากภาครัฐนะครับ โดยกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ฝากให้ทางกรมเนี่ยช่วยกัน โปรโมทงานให้เป็นที่รู้จักให้มากยิ่งขึ้น รวมถึง จัดงานนี้ให้มีผู้เข้าร่วมให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ